คลิปนี้ถึงคนที่ทำงานหนักครับ คุณพยายามที่จะวิ่งไล่ล่าเป้าหมายให้มันสำเร็จ นี่จะสิ้นปีแล้วเนี่ยต้องทำให้ได้ หลายคนน่ะมีความรับผิดชอบในชีวิตสูงมากครับ ต้องหาเงินมาให้เพียงพอในแต่ละเดือน แถมยังต้องดูแลคนข้างหลังอีกมากมายครับ ยิ่งเห็นคนอื่นอ่ะเขาไปได้เร็วกว่า เขาเริ่มสำเร็จนั่นสำเร็จนี่ในโซเชียลอ่ะ คุณก็เริ่มกลับมากังวลแล้วก็ลังเลสงสัยในตัวเองว่า ฉันยังจะฝากอนาคตไว้กับตัวเองได้ไหมนะ เอาล่ะวันนี้ผมก็จะมาพาคุณเนี่ยกลับมา reset ตัวเอง ว่า เอ๊ะ เราจะมีวิธีการจัดการกับความรู้สึกหรือความคิดความเครียดต่างๆในแต่ละด่านยังไง ผมมั่นใจได้ว่าฟังจบคุณจะกลับมาภาคภูมิใจในตัวเองและ alert อีกครั้งหนึ่ง เริ่มต้นกันครับ อันดับแรกนะผมอยากให้คุณสังเกตชีวิตของตัวเองดีๆ ทุกครั้งที่คุณตื่นนอนเนี่ย คุณจะตื่นด้วยอารมณ์เดียวกับเมื่อคืนเสมอ ไม่ว่าจะเป็นเมื่อคืนนี้คุณมีความเครียดก่อนนอน แล้วคุณก็เอาไปฝันจนมันฝันร้ายใดๆก็ตามแบบคุณรู้สึกเหนื่อยมากๆ คุณก็จะตื่นมาด้วยความรู้สึกที่มันลิงก์กับเมื่อคืนนี้ แปลว่าอะไรครับ คือผมคุยกับเจ้าของธุรกิจเนี่ยมา2ไซส์ครับ ก็คือไซส์ S กับไซส์ M ไม่ว่าเขาจะมีรายได้ต่อปีเท่าไหร่ หลัก 10 ล้าน หลักร้อยล้าน เชื่อไหมว่าเขาจะมีความคิดความเครียด ความกังวลถึงอนาคตเนี่ยก่อนนอนนะคือนอนไม่หลับบางทีเนี่ยอยากจะหารายได้มากๆ มันก็คิดและไอเดียมันชอบวิ่งมาตอนคืน แล้วก็ตื่นเต้นพอตื่นเต้นก็ไม่ต้องนอนกันละทีนี้ มันก็คิดสารตะเรื่อยๆทำให้มันนอนไม่พอไง พอตื่นเช้ามายังไม่ทันได้ reset ตัวเองเลย คุณก็ออกไปทำงานแหละทีนี้มันก็ตกค้างอยู่ในสมอง ตกค้างอยู่ในจิตของคุณกลายเป็นขยะครับพอมารู้ตัวว่าตัวเองเริ่มเครียดแล้วก็ไปหาสิ่งบันเทิงครับ ปัดโทรศัพท์ดู TikTok ดูซีรีส์คิดว่าไอ้ความบันเทิงเหล่านี้มันจะช่วยตัวเองได้พอดูจบกลับรู้สึกผิดกับตัวเองเหมือนเดิมอีกโอ๊ยทำไมเราใช้ชีวิตแบบไม่มีคุณค่าเลยทำไมเราเอาเวลาไปผ่านทิ้งกับโซเชียลต่างๆเหล่านี้มากมาย ผมบอกเลยว่าอาการเหล่านี้แม้แต่คนที่เขาประสบความสำเร็จสูงสุดแค่ไหนทางด้านการเงินการงานนะก็เป็นกันนะคุณ เป็นโดยที่ไม่รู้ตัวด้วย ทีนี้ผมจะพาคุณมาดูวิธีการ reset ตัวเองก่อน ปกติเลยนะ คนส่วนใหญ่จะใช้ชีวิตอยู่บน3ฐานครับ นั่นก็คือฐานสมอง ฐานกาย ฐานใจ ลองถามตัวเองดูซิว่า คุณใช้ฐานไหนหนักที่สุด ผมเดาเลยนะ ถ้าคุณเป็นนายตัวเองอยู่ ยังไงฐานสมองอ่ะ คุณใช้เยอะมากกว่าคนทั่วไปแน่ๆครับเพราะคุณจะต้องหาหนทางหารายได้เข้ามาเยอะแยะมากมาย พอคุณใช้สมองเยอะๆเนี่ย แปลว่าอะไรครับ ข้อมูลมันเต็มหัว คุณต้อง reset ใหม่ครับ วิธีการง่ายๆเลยคือ reset ด้วยการระบายออกผ่านฐานใดฐานหนึ่ง ที่ไม่ใช่ฐานสมอง อย่างตื่นเช้ามาเลยนะครับ ผมจะ รีเซ็ตผ่านฐานใจก่อน แต่เดี๋ยวจะมาเล่าตรงนี้อีกทีหนึ่งเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่อยู่ภายใน ผมจะเล่าในสิ่งที่อยู่ในโลกภายนอกก่อน ที่มันจับต้องได้ก่อนครับก็คือการระบายออกผ่านฐานกายครับ หลังจากที่ผมตื่นแล้วลุกออกจากเตียงนอนแล้วใช่ไหมครับ ผมเนี่ยจะพาตัวเองไประบายผ่านฐานมือก่อนเลยครับ ก็คือไปหยิบจับของในครัว หยิบจับกระทะไปหั่นผัก ไปแกะฮอทดอกในตู้เย็นทำสปาเกตตี้ทำอาหารให้คนในบ้านกินทำเสร็จปุ๊บล้างจานอีก ปัดกวาดเช็ดถูในครัว พวกเนี้ยพลังงานต่างๆที่ตกค้างจากเมื่อคืนเนี่ยนะครับ มันจะเริ่มไหลออกผ่านมือของคุณ ไปเริ่มทำสิ่งที่มันใหม่ทั้งนั้น การอัดคลิปในมุมกล้องใหม่ การทำสิ่งที่เราไม่เคยทำแต่มันเป็นเรื่องเล็กๆ คุณเชื่อไหมพอเวลาที่เราทำแบบเนี้ยบ่อยๆ คุณจะได้เห็นตัวเองในมุมใหม่ครับ คุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยเมนูเนี้ยเราไม่เคยทำนะ แต่เราทำได้วะไอจุดนี้เนี่ยแหละครับ พอคุณได้ระบายออกผ่านมือ ผลออกมามันกลายเป็นความคิดสร้างสรรค์ อย่างผมเนี่ยบางครั้งผมอัดคลิปวิดีโอของตัวเอง วันหนึ่งเนี่ยคลิปละ1นาที6คลิปเลย เราก็ได้เห็นตัวเองในมุมมองใหม่ๆว่าอ๋อเราไม่เคยทำหน้าตาแบบนี้เลย เราไม่เคยแสดงออกแบบนี้เลย เราชอบตัวเองในตอนที่มีความคิดสร้างสรรค์ นั่นแปลว่าตัวเราเนี่ยจะถูกพัฒนาขึ้นผ่าน2คุณครับ คุณแรกก็คือคุณสมบัติ คุณที่2ก็คือคุณธรรม คุณสมบัติก็คืออะไร ยิ่งคุณระบายออกผ่านฐานกายมากๆ คุณจะมีคุณสมบัติติดตัวเป็นความสามารถใหม่ๆ อันนี้เป็นการพัฒนาตัวเองที่แท้จริงครับ พอเราตัวเองไปยึดติดกับโลกวัตถุเนี่ยต้องบอกว่าในโลกใบนี้โลกวัตถุเป็นโลกที่เสื่อมสลายได้ง่ายที่สุด อย่างแค่เรื่องตัวเงินเนี่ย เงินไม่เคยมีความมั่นคง คือในแต่ละวันที่คุณใช้ชีวิตอะมันจะไม่มีคำว่านิ่งของเงินเลย เพราะคุณยังต้องกิน มันมีการใช้เงินออก รับเข้ามาใช้เงินออก รับเข้ามา แปลว่าอะไรครับ โอ้โห เงินเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่ เสื่อมเร็วมาก และเสื่อมทุกวันทุกวัน ได้เงินมาออกไปแล้ว พอออกมาเข้ามาใหม่แล้ว เสื่อมเร็วมาก งั้นจะเอาอะไรกับเรื่องเงินครับยิ่งงานเหมือนกันครับ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่มันเสื่อมทุกวัน เพราะงานต้องแก้ปัญหาทุกวัน แก้ปัญหานี้จบปัญหาใหม่ๆ คุณเอาใจเนี่ยไปผูกพันกับเงินกับงาน เช่นรายได้คุณน้อยลงครับ พอมันเสื่อมปุ๊บตัวคุณเสื่อมตามเลย คุณจะรู้สึกโอ้โห หรือว่าเราไม่มีความสามารถ หรือว่าเราไม่เก่งดูคนอื่นสิรายได้โตอย่างนั้นอย่างนี้ เห็นปะมันเกิดขึ้นแล้ว เพราะว่าอะไร คุณไม่ได้มุ่งเน้นไปที่การพัฒนาคุณสมบัติในตัวคุณไง และพอคุณสามารถพัฒนาคุณสมบัติในตัวเนี่ยไปได้ไกลระดับหนึ่งนะ สิ่งที่ตามมาคือคุณธรรมในตัวคุณจะเริ่มเกิดขึ้น เช่นสมมติคุณเนี่ย มีเป้าหมายว่าฉันตั้งใจอ่านหนังสือให้ได้ 30 นาทีต่อวัน แล้วคุณทำได้ทุกวันทุกวัน คุณธรรมในตัวคุณจะเริ่มเกิดขึ้นแล้ว คุณจะกลายเป็นคนหนึ่งที่ซื่อสัตย์ต่อตัวเองมากๆ คำไหนคำนั้น มันเป็นการพัฒนาคุณธรรมของตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆ หรือ เวลาคุณทำงานต่อไปทุกครั้งที่เกิดความคิดความเครียดนะคุณไม่ได้ปล่อยให้ตัวเองคิดสละตะต่อไปแต่คุณเนี่ยทำงานมันต่อให้มันมีอุปสรรคก้อนเบ้อเร่อเลยมีกำแพงสูงมากคุณพยายามที่จะทำต่อพยายามที่จะข้ามต่อไปให้ได้สิ่งที่มันจะตามมานอกเหนือจากคุณสมบัติคืออะไรครับ มันคือความเพียรมันคือความพยายามที่สูงกว่าคนทั่วไป นั่นแหละครับมันคือคุณธรรมที่จะทำให้คุณเนี่ยกลับมาภาคภูมิใจในตัวเองอีกครั้งมันเลยเป็นเรื่องง่ายมากเลยครับถ้าสมมติว่าคุณเนี่ยหนักส่วนไหนแล้วคุณระบายออกให้มันสมดุลกันหนักฐานสมองระบายออกผ่านฐานกายเช่นคุณกินข้าวเสร็จเนี่ยไม่ปล่อยทิ้งไว้ล้างจานเลยนะตอนนั้นจะเกิดอะไรขึ้นครับ คุณธรรมในตัวคุณเกิดแหละคุณจะเป็นคนหนึ่งที่มีความรับผิดชอบสูงมากๆจำไว้เลยครับทุกครั้งที่คุณได้ระบายออกสมองถูกรีเซ็ตมันแปลเปลี่ยนเป็นคุณธรรมคุณสมบัติย้อนกลับมาเข้าหาตัวคุณอีกสิ่งนี้แหละครับที่จะทำให้คุณเนี่ยเติบโตขึ้นจากภายในจริงๆวันนี้ไม่ว่าคุณจะเจอความทุกข์ความเครียดความกังวลอะไรอย่าให้มันขังอยู่ในสมองนะมันจะไม่ต่างอะไรจากแม่น้ำสายหนึ่งที่ไม่มีช่องทางในการระบายยิ่งเก็บสะสมไว้นี่มากๆเข้ามันกลายเป็นขยะทางความคิดแล้วเราจะรู้สึกไม่ภาคภูมิใจในตัวเองรู้สึกไม่มั่นใจในตัวเองเห็นคนอื่นมันก็จะเกิดการเปรียบเทียบได้ง่ายมากๆเลยณจุดนี้คุณไม่ได้นับถือตัวเองแล้วแล้วเวลาที่มันเสื่อมลงเนี่ยสภาพจิตใจคุณก็เสื่อมตามไปด้วยอันนี้อันตรายมากๆเลยนะทีนี้ครับยังเหลือการระบายออกผ่านฐานใจที่ผมค้างคุณไว้ เวลาที่คุณใช้ชีวิตมากๆเนี่ยไปลงมือทำอะไรก็แล้วแต่นั่นคือประสบการณ์จากโลกภายนอกครับเพื่อเอามาสู่ข้างใน แต่ถ้าคุณจะกลับมาอยู่ที่ฐานใจเนี่ยสิ่งสำคัญเลยคือคุณจะต้องสะสมประสบการณ์จากภายในครับซึ่งมันจะแตกต่างกันลิบลับหลังจากที่ผมตื่นเช้ามาเนี่ยนะครับสิ่งแรกที่ผมจะโฟกัสและทำนานที่สุดคืออะไร นั่งสมาธิให้ได้อย่างน้อย30นาทีคนที่ปฏิบัติมาอยู่แล้วเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็ไม่ได้ยาวอะไรแต่คนที่เพิ่งเริ่มต้นเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าโหมันยาวนานมากเลยผมจะบอกว่า เวลาที่คุณนั่งสมาธิเนี่ยแล้วจิตของคุณเนี่ยมาอยู่กับตัวเองนะ คำว่าอยู่กับตัวเองก็คือไม่ว่าปลายจมูกของคุณหรือจะอยู่ที่นิมิตอย่างผมนึกนิมิตพระพุทธรูปองค์ใสไว้กลางท้องเชื่อไหมว่าทุกครั้งก่อนจะนั่งสมาธิเนี่ย ผมมีจิตคิดเยอะมากว่าโอ้โหไม่อยากนั่งเลยว่าอยากลุกไปทำงานอยากไปทำนู่นทำนี่เรามีเวลาในชีวิตน้อยเหลือเกินอ่ะจะมานั่งสมาธิอะไรแต่ผมทดสอบเลยแหละปีที่แล้วที่ไม่ได้นั่งกับปีนี้ที่นั่งอ่ะโอ้โหไม่ต่างกันลิบลับแล้วปีนี้มันก็มีบางวันที่ลืมนั่งนะวันนั้นทั้งวันเนี่ยเราจะโฟกัสอะไรไม่ได้ไม่ค่อยนิ่งเลยเพราะการนั่งสมาธิอยู่กับโลกภายในตัวเองเนี่ยมันคือการโฟกัสกับตัวเองมากๆเลยมันจะมีบางอย่างผุดมาเยอะแยะมากมายว่าเฮ้ยเป็นความเครียดความกดดันความอยากที่จะไปทำงานความอยากทำนู่นทำนี่ไปหมดเราไม่สามารถอยู่กับตัวเองได้ผมก็จะบอกว่าอันนั้นอ่ะมันคือธรรมชาติของจิตที่เราอ่ะ ฝึกตัวกับการอยู่ในโลกวัตถุมานานคำว่าโลกวัตถุคือเป็นโลกหยาบๆแสดงว่าอะไรคุณภาพใจคุณก็จะหยาบตามไปด้วย เพราะโลกวัตถุมันถ้าไม่หยาบจับต้องไม่ได้นะ มีแต่สิ่งที่ละเอียดถึงจับต้องไม่ได้นี่ต้องเข้าใจว่าทุกครั้งที่นั่งสมาธิจิตคุณจะฟุ้งซ่านออกไปนอกตัวเยอะมากเยอะมากยิ่งไม่เคยนั่งนะโอ้โหนั่งได้5นาทีนี้ก็ถือว่าเก่งมากแต่ถ้าสมมติว่าคุณอยู่กับลมหายใจไปเรื่อยๆหรือคุณอยู่กับนิมิตของตัวเองไปเรื่อยๆนะมันจะเกิดสภาวะที่คุณเนี่ยเข้าไปอยู่อีกมิติหนึ่ง นั่นคือมิติที่ละเอียดขึ้นอันนี้จากประสบการณ์ตัวเองที่ปฏิบัติอยู่นะคุณคืออย่างนี้มิติที่ละเอียดขึ้นเนี่ยมันคือมิติที่จิตของคุณน่ะ มันจะอยู่กับจุดใดจุดหนึ่งในร่างกายเช่นผมกำหนดองค์พระไว้กลางท้องแต่อยู่ไปสักพักหนึ่งจากมาที่มันพยศเนี่ยพยายามจะออกไปได้มันจะนิ่งในระดับที่ว่าไม่มีความคิดอะไรเกิดขึ้นมันจะอยู่ในสภาวะที่เรามีสมาธิกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งนานมากๆนานจนชนิดที่ว่าคุณน่ะไม่มีคำถามเลยว่านี่ผ่านไปกี่นาทีแล้วเพราะว่าเวลาที่คุณเข้าสู่มิติที่ละเอียดในโลกนั้นมันจะไม่มีเวลาเป็นตัวกำหนดแหละมันจะเหลือแค่เพียงตัวคุณดังนั้นมันต้องรีเซ็ตตัวเองทุกเช้าครับด้วยการเนี่ยมานั่งสมาธิมันจะทำให้จิตของคุณเนี่ยมันปรับสภาพใจของตัวเองให้มันเป็นกลางครับมันไม่ต่างอะไรจากการเปิดแอปพลิเคชันในเครื่องหลายตัวเลยครับยิ่งคุณเปิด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 หลายตัวไม่ลบไม่ลบเลยเครื่องก็อืดถูกไหมการนั่งสมาธิเนี่ย มันจะเหมือนกับการที่คุณกดรีเซ็ตแอปทั้งหมดทิ้งไปครับ เริ่มศูนย์ใหม่เครื่องคุณก็จะเบาแหละคุณก็จะใช้งานโดยที่ไม่หน่วงแหละเวลานั่งสมาธิไม่ว่าเมื่อวานหรือวันที่มันผ่านมาจะเป็นยังไงก็แล้วแต่มันคือการปรับสภาพใจของคุณให้กลับมาเป็นกลางอีกครั้งหนึ่งคือใจของคุณจะถูกตั้งค่าใหม่ก็คือเป็นเลขศูนย์ครับไม่ได้เอ็นเอียงไปข้างใดข้างหนึ่งทีนี้ครับสมองคุณจะโล่งแล้วเวลาไปเริ่มต้นทำงานเนี่ยมันจะมีพลังในการเริ่มงานสูงมากเลยอันนี้ผมแนะนำนะครับจากการปฏิบัติมาเกือบทั้งปีเลยนะแทบจะไม่ขาดนะครับมีบางวันที่เผลอไผลไปบ้างแต่ก็ส่วนใหญ่แล้วจะปฏิบัติมากกว่าบางวันที่หลุดวันไหนที่ไม่ได้ทำสมาธิเนี่ยวันนั้นจะสังเกตเห็นผลได้ชัดว่าโอ้โหการโฟกัสงานการใช้ชีวิตเนี่ยสมาธิมันจะสั้นครับแป๊บเดียวแล้วก็เผลอไปกับการไถ TikTok แป๊บเดียวแล้วก็เผลอไปกับเรื่องอื่นเผลอกับการความคิดฟุ้งซ่านครับสุดท้ายก็จะไปโหลดที่สมองดังนั้นนะครับเวลาที่เกิดความคิดในสมองครับ reset ด้วยการระบายออกผ่านฐานกายครับแล้วคุณจะได้2คุณก็คือคุณธรรมและคุณสมบัติที่สำคัญที่สุดอย่าลืมระบายออกผ่านฐานใจนะครับเพราะว่ามันจะ reset ทุกอย่างให้กายใจของคุณเนี่ยเบาสบายครับมีสมาธิในการโฟกัสงานได้นานขึ้นปีนี้มันใกล้จะจบลงแล้วนะครับปรับกายปรับใจปรับสมองคุณให้เกิดความสมดุลแล้วคุณจะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขมากครับไม่ว่าชีวิตของคุณจะเจอเรื่องที่ท้าทายมากแค่ไหนก็ตามคุณจะผ่านมันไปได้ทุกด่านอย่างแน่นอนแล้วพบเจอกันใหม่กับผม ไอเฟล Amazing Storytelling ครับ